สวัสดีค่ะแม่หนึ่งช่องpoommanee baandin อัปเดตบ้านดิน สมประสงค์ฟาร์มอ้าวเทฐานรากแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะก็อันนี้บ่อดินค่ะบ่อดินที่เขาย่ำดินนะคะใส่น้ำไปใส่ดินไปแล้วก็ย่ำค่ะค่ะถ้ามีแกบทยอยใส่แกบค่ะทยอยใส่แกบแล้วย่ำให้เข้ากันนะคะถ้ากรณีที่มีต้องเติมทรายก็ทยอยใส่แบบนี้ค่ะใส่ไปย่ำไปนะฮะเพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นดินเหนียวที่ผสมทรายอยู่แล้วนะคะ
มีตันแล้ว
ก็บ่อดินก็ย่ำให้เขาให้ก้อนดินนะคะแตกค่ะให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะแล้วเราค่อยไปขึ้นก้อนดินนะคะอันนี้เทคนิคทำอิฐดินดิบ Adobe นี้เป็นที่นิยมมากในไทยนะคะเป็นหนึ่งเทคนิคในการก่อสร้างบ้านดิน แต่ว่าเขามีข้อดีนะคะเขาค่อยๆทำได้แบบนี้เราทำไปเรื่อยๆค่ะทยอยทำค่ะอิฐดินเราเก็บรวบรวมไว้ได้นะคะอ่าอันนี้ยิ่งแจ่มเลยค่ะทำฐานรากไว้แล้วค่ะเมื่ออิฐดินพร้อมก็ก่อไปเรื่อยๆเลยค่ะแล้วก็จะเสร็จเร็วค่ะเทคนิคนี้เพราะว่ายังไงคะเพราะว่าอิฐดินเนี่ยเราตากไว้แห้งสนิทแล้วค่ะทำเสร็จสามารถที่จะก่อเสร็จฉาบไปได้ด้วยเลยค่ะอันนั้นถึงเร็วไงคะ ค่ะ แต่ข้อข้อเสียก็มีนะคะอาจจะยังไงคะคนที่มีพื้นที่จำกัดนะคะ อาจจะ ในสถานที่ที่ตากบ่อดินถ้ามีพื้นที่จำกัดก็ใส่ถังปูนเลยค่ะถังปูนย่ำเอาจอบอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวฟังเจ้าของฟาร์ม present นิดนึงค่ะ
สวยครับ หนึ่งพันก้อนครับ หนึ่งพันก้อนทำ สองวันเองครับทำสองวันเอง เอ่อ ทำสองวันเองได้หนึ่งพันก้อนครับ นี่น่าจะกลับได้
ปรบมือรัวๆนะคะ สองวันได้หนึ่งพันก้อนค่ะอันนี้ก็พอแห้งสนิทเราเราก็พลิกค่ะพลิกก้อนขึ้นไว้ค่ะเดี๋ยวค่อยไปซ้อนๆตั้งเรียงกันให้ลมผ่านอีกทีนึงนะคะก็พร้อมที่จะใช้งานเพราะว่า เราได้ทำฐานรากไว้แล้วค่ะอันนี้เป็นการเตรียมดินนะคะค่ะมาฟังฐานรากค่ะ
เหล็กสิบหก สิบสอง สิบหก สิบสอง ติดรูปเสียเกมด้วย สิบสอง สิบหกสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ เต็มเลยฝากไว้หมดแล้ว
สรุปนะคะบ่อดินก็ทำแล้วอิฐดินดิบก็ทำเรียบร้อยขึ้นบล็อกตากรอให้แห้งสนิทสามารถที่จะก่อได้เลยค่ะเพราะทำฐานรากไว้รอแล้วการทำฐานรากนี้ เพื่ออะไรคะ เพื่อช่วยป้องกันความชื้นจากพื้นดินค่ะ ไม่ให้ขึ้นมาที่ผนังค่ะทำฐานรากใช้วัสดุอะไรก็ได้นะคะ แต่อันนี้ดีแล้วค่ะ ใช้วัสดุที่แข็งแรงไปเลย ปูนซีเมนต์เหล็กอย่างเงี้ยค่ะ สภาพดินที่ทำฐานรากถ้าเป็นดินแข็งหรือเป็นลูกรังเนี่ยทำได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นดินเหนียวหรือดินอ่อนค่ะ อาจจะต้องตอกเสาเข็มนะคะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้แม่เหน่งคนบ้านดินมาทำคลิปดีๆนำเสนอด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ